สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ถ้าเรานะคะ อยู่ในศาสนาพุทธแล้วก็ต้องการปฏิบัติธรรมมีพระนิพพานเป็นเป้าหมายด้วย เรายังสามารถบูชาพระศิวะนะคะ พระแม่อุมานะคะ เทพฮินดู พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี พระนารายณ์แบบเนี้ยได้หรือไม่นะคะ ตรงเนี้ยมันก็เคยเป็นคำถามพี่มิ้น แล้วก็จริงๆอ่ะพี่มิ้นก็ไม่เคยแตะต้องคำถามนี้เลยนะ ไม่เคยแตะต้องคำถามนี้เลย แล้วก็จนเหมือนกับเราตกผลึก เพราะตอนแรกเราไม่แน่ใจนะคะ เสด็จพ่อก็ไม่แบบ คือบางครั้งอ่ะมันไม่ใช่ว่าพี่มิ้นสงสัยอะไร แล้วเสด็จพ่อมาตอบทันทีนะคะ บางทีเป็นปีๆเลย ท่านเหมือนกับให้เราเรียนรู้ด้วยความรู้ภายในของเราเองอะนะคะ โดยที่ท่านไม่ได้มานั่งตอบคำถามบอกว่าถามนี้ปุ๊บตอบมาหนึ่งคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแล้วท่านอยากจะให้เราแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเอง เราจะได้เข้าถึงสภาวะแห่งความเหมาะสม นะคะ และตัวท่านเองท่านก็จะได้ไม่ต้องมานั่งพูดถึงกล่าวถึงเทพผู้ใหญ่องค์นั้นองค์นี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าท่านเองอย่างเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยถ้าเทียบกับพ่อศิวะอย่างเงี้ย เสด็จพ่อองค์เพชรเราก็เป็นผู้น้อยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องมาบอกเอ้ยอย่าไปนับถือเทพองค์นั้นนะอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะได้ไม่ต้องพูดเองนะคะ ปล่อยให้เราเป็นผู้ละเอียดในธรรมขึ้นมา แล้วเราก็ตัดสินใจรู้ในความเหมาะสมด้วยตัวเองอะไรเงี้ย พี่มิ้นก็ตกผลึกได้คำตอบนะคะ คือเหมือนกับคือตอนช่วงแรกๆที่พี่มิ้นก็สื่อสารกับเสด็จพ่อองค์เพชรได้อะไรเงี้ยนะคะ ช่วงแรกๆพี่มิ้นก็ยังขอพรนะ ขอพรแม่อุมา ขอพรพ่อองค์พ่อศิวะ องค์พ่อนารายณ์ องค์แม่ลักษมีอะไรเงี้ย องค์พระพรหม องค์แม่สุรสวดี องค์พระพิฆเนศเนี่ยยังขอพร ยังไหว้ ยังบูชา ยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ แล้วจากนั้นมาเนี่ยมันเหมือนกับ คือกระแส เราก็เจริญในธรรมขึ้นนะคะ ขึ้นค่อยๆเนาะ ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับการปฏิบัติของเรามันเหมือนกับเด่นดวงขึ้นชัดเจนในใจมากๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้กระแสของท่าน เรารู้สึกอะนะคะ เรารู้สึกเป็นปัจจตังเนาะ เราอาจจะมโนก็ได้นะคะ แต่ว่านั้นเราก็รู้สึกว่ากระแสท่านถอยออกไปนะคะ เรารู้สึก อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะ ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ เรารู้สึกกระแสท่านถอยออกไป แล้วช่วงหนึ่งเราก็เลยนึกว่านะคะ เรานึกว่าเราพ้นจากการดูแลของท่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นึกว่าท่านเหมือนกับคนละศาสนาอะไรเงี้ย ท่านฮินดูนะคะ เราเป็นพุทธนะ เราก็นึกว่าท่านแบบก็ต่างคนต่างอยู่ไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ในบางครั้งเรายังมีสงสัยเลยว่า เอ๊ะ แบบว่าท่านจะลงโทษเราไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพราะเราเคยบูชาท่าน แล้วเราแบบว่าเหมือนกับเรามาเป็นสาวกพระพุทธเจ้าแล้วอะไรเงี้ย เคยคิดนะคะ เคยคิดนะคะ แล้วเราก็แบบกราบขอขมาแบบลูกมันเป็นปุถุชน ลูกมันยังไงอะปัญญาน้อยอะไรเงี้ยนะคะ เราก็กราบขอขมาความคิดมันผุดขึ้นมา มันทำอะไรไม่ได้อะนะคะ กำหนดไป เราก็กำหนดไป คิดเนาะ รู้สึกไม่ดีเนาะ คิดมันดับไปแล้ว เราก็รู้สึกไม่ดีเนาะ สงสัยเนาะตะขิดตะขวงใจเนาะอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนั้นก็ปล่อยค้างไปหลายปีนะคะปล่อยค้างไปหลายปีคือไม่ต้องได้คำตอบคือคำถามก็ยังคาอยู่นะคะก็คาไว้อย่างนั้นอ่ะให้คำถามมันก็ดับไปตรงนั้นอ่ะไม่ต้องดับด้วยคำตอบนะคะแต่ดับด้วยตัวสภาวะการดับของความสงสัยอ่ะนะคะความสงสัยมันดับไปแต่ว่าไม่ได้ดับไปด้วยการได้คำตอบนะ แล้วทีนี้ก็ คือเมื่อเรารู้สึกเราพัฒนาในทางธรรมขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ ท่านกระแสท่านก็ค่อยๆกลับมานะคะค่อยๆกลับมานะคะเป็นคือเราก็ไม่ได้นึกถึงท่านไม่ใช่ว่าไม่ได้นึกถึงท่านอย่างนั้นคือเราก็ยังมีนึกถึงนะนึกถึงแบบว่าเราเหมือนกับพ่อแม่เราอ่ะเป็นผู้มีพระคุณที่เราเคยขอพรท่านแล้วท่านเคยเมตตาให้พรเราอะไรเงี้ยเราก็เรามีบุญอะไรเงี้ยเราก็น้อมอุทิศถวายแด่พระศิวะพระแม่อุมาอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับเรารักท่านอะไรเงี้ยเพราะเราก็เคยรักท่านนะคะเราก็เคยรักท่านนะคะที่พี่มิ้นจำได้พี่มิ้นเคยเจอพี่ท่านหนึ่งนะคะที่รู้จักก็เป็นแม่เป็นอะไรนะเป็นร่างทรงองค์แม่อุมาอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นก็คือรู้สึกว่า คือของจริงของไม่จริงไม่รู้แหละแต่เรารู้สึกว่าแม่ รู้สึกว่าพี่คนนี้เมตตาเรานะคะแล้วก็เราก็รู้สึกณตอนนั้นแหละเราก็ฝันถึงพระแม่อุมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็รู้สึกว่า จริงไม่จริงหรืออุปทานหมู่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรานึกถึงท่านอะไรเงี้ยเรารู้สึกท่าน มีคุณค่ามีพระคุณต่อจิตใจเราอะไรเงี้ยเราก็อ่ะเราได้บุญแล้วเรารู้สึกมีความสุขกับจากการเจริญภาวนาอะไรเงี้ยเราก็น้อมถวายอุทิศบุญแด่ท่าน นะคะ แล้วจากนั้นนั่นแหละนะคะจากที่เว้นหายไปนะคะแล้วท่านก็กระแสท่านถอยออกไปนะคะแล้วก็เมื่อธรรมะเราอีก step หนึ่งแล้วนะคะท่านก็เหมือนกับกระแสท่านก็กลับมาแต่กลับมาให้พรเองนะคะกลับมาเหมือนกับเรารู้สึกได้รับพลังจากท่านอะไรเงี้ยนะคะก็ได้รับพลังจากท่าน นะคะแล้วเราก็จากนั้นเราก็ไม่ได้ขอพรนะคะเดี๋ยวจากนั้นพี่มิ้นก็ไม่ได้ขอพรแต่พี่มิ้นแค่รู้ว่าท่านยังอยู่นะคะแล้วก็ เริ่มค่อยๆเริ่มมีเหมือนกับ พลังงานขององค์พ่อศิวะอย่างเงี้ยนะคะมาเมตตาเสด็จพ่อองค์เพชรให้พลังงานแก่อัญมณีของเสด็จพ่อองค์เพชรโดยมีญาณพระศิวะมาสำทับอะไรเงี้ยค่อยๆมีเราก็เลยรู้ว่าอ๋อท่านไม่ได้ขวางนะท่านไม่ได้ขวางใครที่จะไปนิพพานหรืออะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยคือท่านก็คือเหมือนกับ ท่านเห็นว่าเรามีความสุข นะคะในเวของเราในเวนี้แล้วอะไรเงี้ยนะคะท่านก็เกื้อกูลได้ท่านก็เกื้อกูลนะคะอะไรแบบนี้อันนี้คือเท่าที่สัมผัสได้นะเท่าที่สัมผัสได้ไม่มีทฤษฎีตายตัวไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์รองรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะในความรู้นี้นะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นปัจจตังเรามีความเชื่อแบบนี้นะคะเราก็คิดว่าโอ้เราเปลี่ยนการบูชาเนี่ยไม่ต้องบูชาอะไรแบบเดิมๆนะคะแต่เราเป็นปฏิบัติบูชาเหมือนเดิมนะปฏิบัติบูชา เหมือนกันกับที่เราปฏิบัติบูชาเสด็จพ่อองค์เพชรปฏิบัติบูชาองค์นั้นองค์นี้อะไรเงี้ยในฝ่ายพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยนะคะเราก็ปฏิบัติบูชาแล้วก็จากนั้นก็แล้วแต่นะคะเราถ้าเกิดเราพึ่งพาบุญกุศลของตัวเองเป็นหลักได้แล้วเนี่ยนะคะองค์เทพนะคะท่านแล้วแต่ท่านอะอยากจะเกื้อกูลเราท่านก็มานะคะเราก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปแบบยังไงอะไปกดดันองค์เทพองค์ไหนอะว่าเอ้ยเราบุญกุศลเยอะท่านมาช่วยเราอะไรเงี้ยไม่ต้องมันจะไม่ได้อยู่ในฐานะนั้นมันจะแค่แบบว่าอิสระต่อกันเราก็รักษาบุญเจียมเนื้อเจียมตัวของเราไปรักษาบุญเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆไว้นะคะแล้วแต่นะคะองค์เทพท่านก็พิจารณาของท่านเองท่านก็จะมาช่วยเองหรือไม่ช่วยก็แล้วแต่ท่านนะคะท่านจะอนุโมทนาแล้วช่วยเหลืออนุโมทนาอย่างเดียวแล้วไม่ช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะก็จึงขอฝากเป็นวิทยาทานเป็นเรื่องเล่าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพชรอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะมาร่วมบุญนะคะกับเสด็จพ่อองค์เพชรได้นะคะบูชานะคะสิ่งที่เป็นพลังงานของเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วก็อันนี้เป็นพลังงานของพ่อปู่ศรีสุโธด้วยนะคะบูชากันได้กำไรเรียกทรัพย์นะคะพลังงานดีๆจากท่านแล้วก็ได้ร่วมบุญกับท่านด้วยนะคะ 1,299 บาทก็บูชากันได้นะคะเป็นยานบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธณวังเพชรเกล็ดแก้วพรหมประกายโลกที่ท่านเชื่อมไว้ให้ที่นี่นะคะที่วังเทวดากายเพชรของที่นี่นะคะของที่บ้านพี่มิ้นนะคะก็ยานนี้ยานบารมีนี้แล้วก็นะคะใครมีพอจะมีกำลังแนะนำให้บูชาเป็นอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ให้บูชาหลักของที่นี่เลยคืออัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะพลังของท่านจะสถิตได้ดีได้เสถียรกว่าในรูปแบบของอัญมณีนะคะก็บูชากันได้นะคะเปิดบูชากันได้นะคะ 3,999 บาทเนี่ยถ้าเกิดแบบใครแบบกำลังน้อยอย่างเงี้ยก็เปิดมาก่อน 1,000 แล้วก็ทยอยครบส่งท่านให้อะไรแบบเนี้ยก็เหมือนกับสะสมบุญกับท่านไปด้วยนะคะเพราะว่าปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นทรัพย์ของท่านท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองและส่วนตัวเราก็ได้พลังดีๆของท่านด้วยนะคะพลังงานดีๆต่างๆเหล่านี้จะช่วยเราดึงดูดนะคะสิ่งที่มันดีๆนะคะมาสู่เรานะคะตามกรรมนะตามกรรมตามเหตุปัจจัยนะคะอันนี้ก็แต่ว่าอยากให้มีความสุขในการร่วมบุญนะคะถ้ามีความสุขแล้วจิตใจบริสุทธิ์แล้วจิตใจศรัทธามั่นคงจิตใจเกิดความรักขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะรักในพลังงานไม่ต้องห่วงไม่ต้องขอไม่ต้องอธิษฐานทุกๆอย่างมันทำงานร่วมกันเองนะคะมันทำงานร่วมกันนะสิ่งดีๆมันก็จะมาหาเรานะคะก็ขอฝากกันไว้ด้วยปีมะโรงเนาะปี67เนี่ยยิ่งมีพลังงานจากเหล่าท่านๆเนี่ยก็จะยิ่งช่วยเพิ่มโอกาสแห่งความสำเร็จเพิ่มโอกาสแห่งการได้รับพลังงานดีๆจากท่านได้นะคะบูชากันได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะขอฝากกันไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ